สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนมาพบเชอรี่กับน้องออนอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
ในช่อง CherryRand Rands นะคะ ก่อนอื่นขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามนะคะ วันนี้เราจะทำไก่ย่างซอสขิงนะคะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพต้านโควิดนะคะ มีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
Lemons, ginger, tamarind paste, fish sauce, honey, salt, cashew nuts, soy sauce, and sunflower oil, garlic and chili.
มาค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โอเคนะคะประการแรกนะคะ เราใส่ขิงลงไปก่อนนะคะ ในเครื่องปั่น ใส่ขิงไปทั้งหมดเลยนะคะ ขิง1ถ้วยนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่า1แก้วนะคะ เกลือ ฟองมานิดหน่อยค่ะ เกลือ น้ำผึ้ง2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำผึ้ง2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวค่ะ ส่วนแรกนะคะ มะนาวให้มันหอม แล้วเราก็ปั่นเลยค่ะได้แล้วนะคะ ส่วนแรก ส่วนของซอสขิงนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมในกระทะอีกทีหนึ่งค่ะ นะคะ น้ำมันใส่ไปก่อนเลยค่ะ น้ำมันดอกทานตะวันนะคะ เราก็ใส่กระเทียมกับพริกลงไปค่ะนะคะ เห็นนะคะ กระเทียมใส่ได้แล้วนะคะ เราใส่ซอสลงไปเลยค่ะ เราใส่ซอสขิงลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนเลยค่ะ ใส่น้ำปลา2ช้อนโต๊ะนะคะ แต่ชอบอย่างนี้ก็ใส่ไป3ช้อนโต๊ะก็ได้ ใส่น้ำมะขามเปียก2ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ซอสถั่วเหลือง1ช้อนโต๊ะค่ะ เราคนให้เข้ากันเลยนะคะ เสร็จแล้ว ซอสขิงจะออก3รสนะคะ จะออกเปรี้ยวนิดนึง ออกเค็ม แต่ไม่ออกหวานเท่าไหร่นะคะ ออก3รส นี่ค่ะร้อนสุดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เชอรี่จะใส่ซอสลงไปที่ ไก่เลยค่ะ นะคะ ทั่วไก่เลยนะคะ ไก่ราดซอสขิงนะคะ สักครู่นะคะ เสร็จแล้วตบด้วยถั่วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะมาทานกันเลยค่ะ มาค่ะ เราเริ่มทานกันแล้วค่ะ มาเลยค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ มีใช้มือ อร่อย Oh, mommy, take this we have more chicken.
Can I put one?
How's it taste, Daddy? All right. How's it taste, man?
Good. Very good. Okay.
อร่อยอร่อย อร่อย ก็จะออก ขิง แล้วก็มีมะขามเปียก รสมะขามเปียกกับเกลือนิดหน่อย เพราะว่าอร่อย อร่อยมาก ต้านโควิดกินเข้าไป
Please remember to like, share, and subscribe.
ไปนะ อร่อยไหมคะคุณพ่อบ้าน